อีก9 ปีจะมีเรื่องแปลกเขาว่าโลกจะแตกเขาว่าฟ้าจะพัง เขาลือกันอื้อเช้า มีเรื่องราวมาจากเมืองฝรั่ง เขาเคยทำนายทายทัก ประจักษ์ว่าแม่นชะมัง คนมีพากันมอง
กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการตามรอยเพลงนะครับผมและน้องตั๊ก
ค่ะ
ยังอยู่กับอาน้อยครับกังวาลไพร ลูกเพชร
ครับ
นะครับช่วงสุดท้ายก็แบบสบายๆนะอานะ
ก็สบายดี
พูดคุย <laughs> พูดคุยเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ปัจจุบันนี้
อ่า
ค่ะ
อ่า
อายังรับเชิญร้องเพลงอยู่ไหมฮะตอนนี้
มีงานแล้วก็ไป
ครับ
ถ้าใครเข้ามา จ้างก็ไป
อ่า
บางทีวานก็ไปเรายังไม่อยากลืมชีวิตแบบนี้
ค่ะ
อืม
แต่ก็ต้องอาศัยการร้องเพลงนี้ดำรงชีพต่อไป
ครับ
มีบ้างมีมากบ้างมีน้อยบ้างบางทีไม่มีบ้าง เราก็ต้องอยู่กันไป
ค่ะ
อืม
คุณอาคะแล้วอย่างนี้นอกจากร้องเพลงแล้วค่ะคุณอามีอะไรอีกไหมคะ
มี
ลูกเขาไปทำงานเราก็เฝ้าบ้านอยู่
ค่ะ
ครับ
กับหลาน หลาน โรงเรียนเปิดมันก็ไปเราก็อยู่ลำพัง
ค่ะ
ครับ
ตามภาษา ผู้สูงอายุ
<chuckles>
<laughs>
การเดินทางไปร้องเพลงในแต่ละที่อาขับรถเองไหมฮะหรือว่า
ครับไม่เป็นนะสิ
ขับไม่เป็น
อืม
เดินทางยังไงครับเวลาไปร้องเพลง
ก็ ถ้าลูกมันว่าง
ค่ะ
เราก็เอาลูกไปให้ขับ
ครับ
ถ้าไม่ว่างเราก็ต้องไปจ้างคนอื่นไป
อืม
ขับรถไม่เป็น
ครับ
ตอนนี้คุณอามีครอบครัวนี่มีลูกกี่คนคะ
มีลูกคนเดียว
อา
ค่ะ
หลานคนเดียวแค่นั้น
ครับ
เป็นลูกสาวหรือว่าลูกชายคะ
ลูกสาว
ลูกสาวค่ะ
อืม
ก็มีหลานแล้ว
ครับ
ค่ะ
หลานเรียนหนังสืออยู่แล้ว
อา
เวลา โรงเรียนเปิดเราก็เหงาอยู่กับบ้าน
ครับ
อืม
อาครับอามีผลงานเพลงใหม่ออกมาบ้างไหมครับตอนนี้
นี่ไม่มีอ่ะ
ครับ
ก็ดูดิ สมัยนี้มันทำกันง่ายๆนะไม่เหมือนสมัยก่อน
ครับ
ค่ะ
ต้อง มีค่ายมีเจ้า ถ้าเราทำขึ้นมาเนี่ยจะไปเปิดที่ไหน
อืม
อืม
เขาใครก็จะเปิดให้
ค่ะ
ครับ
ต้องจ้างเขาเปิดโปรโมทออกทีวีออกวิทยุ
อา
ถ้าเราไม่มีค่ายแข็ง
ค่ะ
ครับ
ไม่มีทาง
อืม
<laughs> ค่ายคุมไม่หมด
ให้คม สุขภาพร่างกายอาตอนนี้มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรไหมครับ
มันก็มีบ้าง
ครับ
โรค ที่เขานิยมกันฮะ
โรค <chuckles> อยู่กัน
เบาหวาน
เบาหวานไขมัน
<chuckles>
อา
ความดัน
ครับ
เป็นธรรมดา
อืม
โรคภัยไข้เจ็บเป็นธรรมดา
ครับ
พอสูงอายุขึ้นมามันก็เป็นกันทั้งนั้นนะเดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่ดีไม่เป็นมะเร็ง
ค่ะ <chuckles>
ใครเป็นผู้ที่ดูแลในชีวิตประจำวันของเราเวลาเราไปร้องเพลงเวลาเรา
ก็แม่บ้านเขาก็ดูแลกันลูกก็ดูแล
อะไร อืม
เวลาเราไปร้องเพลงก็ดูแลตัวเองสิ
<chuckles>
ใครจะไปดูแลเรา
ครับ
เพราะมันไม่มีเรื่องอะไรมากสมัยนี้
ครับ
ค่ะ
ไปร้องเพลงก็เปิด backing track
อืม
ก็ส่ง backing track ไปให้เขาเปิดก็ร้องก็ได้แล้วถ้าเขามีวงดนตรีจริงๆ
ครับ
ค่ะ
เล่นสดเราก็
อืม
พกโน้ตไปแจกให้เขาให้เขาเล่นแล้วเราก็ร้องก็แค่นั้นไม่มีอะไรมากไม่ต้องมีบริการคอยล้อมหน้าล้อม
อืม ครับ
ไม่
หลังอะไร
ครับ
คุณอาคะแล้วทุกวันนี้ยังมีแฟนเพลงที่เขายังจำคุณอาได้ไหมคะ
มี มี
ค่ะ
ครับ
มี
ยังมีการยังอยู่ยังจำได้
ให้จำได้มีอยู่บ้าง
อาอยู่วงการเพลงลูกทุ่งมาหลายปีแล้วอยากให้อาพูดถึงความประทับใจที่มีกับวงการ
ลูกทุ่งมันเป็น วิถีชีวิตของคนไทยเราใช่ไหม
ค่ะ
คนไทยสมัยเอาสมัยผมนี่
ครับ
ก็ชอบ เพราะมันบรรยายถึงชีวิตบางทีก็ประจำจังหวัดบางทีก็ประจำตำบล
อืม
สถานที่อะไรอ่านจินตนาการ
ค่ะ
ครับ
ธรรมชาติไปแต่ละเพลงแต่ละเพลงความเป็นอยู่
ครับ
อะไรต่ออะไรมามันก็ประทับใจเวลาฟังเพลงขึ้นมาเราก็หัวระลึกนึกถึงสิเห็นไหม
อืม
นึกถึงภาพ ชีวิตตอนนั้นเป็นยังไงไอ้เนื้อหาสาระมันตรงกับชีวิตไอ้ตรงนั้นเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันชวนให้ประทับใจเหมือนกันนะเพลงลูกทุ่งอะ
อืม
ค่ะ
แต่สมัยนี้ก็ไปโทษเขาลืมเลือนไม่ได้เขาวิวัฒนาการไปใช่ไหม
ครับ
ไอ้ที่นี้ลูกทุ่งอย่างเรามันก็เก่าแล้ว
อืม
คนรุ่นใหม่มันเกิดมา
ครับ
มันก็ต้องฟังของใหม่ๆเพลง
อืม
ค่ะ
ใหม่ๆจังหวะใหม่ๆอะไรกังนำกังเนิมกัง
กันเอาคุณอารู้จักกันนำสไตล์ด้วยเหรอคะ
โอ้โห ก็เห็นเขาเต้นกันน่ะ
<chuckles>
วัฒนธรรมของไทยสวยๆงามๆไม่เอา
ครับ
ไปจำวัฒนธรรมของต่างประเทศเข้ามา
ครับ
โอ้โห ร้องเพลงก็สำเนียงออกต่างประเทศ
อืม
ออกสากลออกต่างประเทศ
ครับ
มาเพลงไทยดันไปมี accent
<chuckles> Accent
โอ้โห
Accent มีสำเนียงภาษาอังกฤษ
ครับ
คน
ก็ไทยๆเราเพราะแหมเอื้อนอ่อนช้อยหวานๆไม่ชอบ
ครับ
โอ้
โอ้
<chuckles>
ของไทยไม่ชอบไปชอบของสากล
ครับ
ทีนี้ถ้าเราไปชอบของสากลใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เราก็ต้องซื้อเท่ากับเขามาโฆษณาสินค้าในประเทศไทยอ่ะ
อืม ครับ
เมื่อเรานิยม วัฒนธรรมของเขา
ครับ
เราก็ต้องไปซื้อของใช้ไม้สอย
อืม
อืม
เสื้อผ้าแต่งสไตล์ของไทยๆแท้ๆโยโยโยยะดีๆไม่เอาเห็นจะว่าเขามากไปหรือเปล่า
ค่ะ
สิ่งที่อายืนหยัดตั้งแต่เป็นนักร้องอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ มีอะไรบ้างครับอาครับ
ก็คงจะเป็นคำพูดนะ
ค่ะ
อืม
เรา รับปากกับใคร
ครับ
เราต้องทำให้ได้อันนั้น
อืม
การนัดหมายเวลาจะต้องตรงต่อเวลาส่วนมากผมไปก่อนเวลาประจำเลยไปคอยเขาทุกที
ครับ
ค่ะ
คือคนเราจะคบกันได้จะไว้ใจกันได้ต้องตรงตามนัดหมายตรงตามคำพูด
อืม
นั่นนะเป็น
เขาเรียกว่า
สัจจะอย่างดี
ครับ
ที่จะทำให้คนเขารักใคร่นับถือกันผมไปถามคนวงการดูได้ผมคำพูด พูดยังไงต้องอย่างนั้นรับปากเขาแล้วต้องทำให้ได้
ครับ
ค่ะ
รับปากจะทำอะไรก็ทำ
อืม
ไม่ใช่ปล่อยเรื่อยเฉย รับปากกับเขามาแล้วว่า สักแต่เออเออออแค่นั้นอ่ะ วันหลังก็ลืม
อยากให้คุณอาฝากข้อคิดดีๆถึงนักร้องรุ่นใหม่ๆอะค่ะคุณอา
ก็ซื่อสัตย์ต่อ งาน
ค่ะ
ต่อเจ้าภาพ
ค่ะ
ต่อ ค่าย อยู่ค่ายไหนก็ซื่อสัตย์กับเขาอยู่ค่ายนั้นน่ะ
ครับ
ถือว่าเขาเป็นผู้มีบุญมีคุณ หรือว่าเป็นพ่อแม่ของการเป็นนักร้องเราก็ต้องซื่อสัตย์อยู่กับเขา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราก็ซื่อสัตย์ต่อเจ้าภาพ รับงานรับการก็ถึงเวลาก็ให้ตรงต่อเวลา ถึงเวลาก็ไปถึงที่ให้เขาเจ้าภาพเขาเบาใจ
ช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับหากคุณผู้ชมนะฮะที่ชื่นชอบผลงานเพลง นะอยากจะได้อาไปร้องเพลงไปรับเชิญในงานของท่านอาครับติดต่อได้ยังไงฮะ
ถ้าท่านอยากจะให้ผมไปร้องเพลงยังระลึกนึกถึง
ครับ
ทบทวนความหลังครั้งก่อนๆอยู่ก็ติดต่อมาได้ครับ
อ่ะ ครับ
ยังมีปัญญาร้องอยู่ <laughs> ก็พอได้เงินบ้าง ดำรงชีพอยู่
ครับ
เบอร์ 0818443722
ครับ อืม
0818443722 ถ้ายังระลึกนึกถึงอยู่ก็ติดต่อกันมาได้นะ
ค่ะ
ครับสามารถเดินทางได้ทั่วประเทศนะฮะ
ครับ ถ้าพอไปได้ก็ไป
ครับ
ถ้าพอมีทุนมีรอนพอจับจ่ายใช้สอยค่ารถค่าเดินทางอะไรก็จะไปก็ไปได้
ครับ
ค่ะ
นะไม่ใช่ว่าวันนี้อยู่เชียงใหม่พรุ่งนี้อยู่ภูเก็ตไม่ได้ฮะไม่ไหวแล้วสังขาร นั่งรถนานๆก็ไม่ไหว
ค่ะ
คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจนะครับอยากจะได้อาน้อยนะฮะกังวาลไพร ลูกเพชรนะครับไปรับเชิญในงานของท่านนะฮะติด
รีบๆหา
ครับ
รีบๆมาหาซะ โอกาสเหลือน้อย
ติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับหรือท่านใดสนใจนะฮะอยากจะให้รายการเราไปตามรอย ศิลปินลูกทุ่งท่านใด
ค่ะ
นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้เช่นเดียวกัน
รีบพามาออกกันซะในช่วงนี้
ครับ
เหลือเวลาน้อยอีกแล้วเดี๋ยวจะมากันได้กันไม่ครบ
ครับ
เพราะว่า อายุอานามมันก็มากเข้าไปมากเข้าไปโรคภัยไข้เจ็บก็มาเบียดเบียนบางคนก็ยังนอนอยู่โรงพยาบาลก็มีอะไรก็มีนี่รีบซะรีบทำเดี๋ยวประชาชนแฟนเพลงจะไม่ได้เห็นตอนนี้
ครับ
ค่ะ
ครับและนี่คือเรื่องราวของกังวาลไพร ลูกเพชรนะครับเจ้าของงานเพลงอยากดังแม่ค้าแม่ขายวอนผีพ่อลมว่าวอยากกินรักเสียแล้วเสียไปแล้วก็ยังมีอีกหลายบทเพลงนะครับหวังว่าคงจะถูกใจคุณผู้ชมนะครับ
สัปดาห์หน้านะคะจะตามรอยใครนั้นติดตามได้ในรายการตามรอยเพลงค่ะ
รีบตามซะเดี๋ยวจะเหลือลอย
สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับกลับมาพบกันใหม่เทปหน้าเราทั้ง3คนจากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากดังทำไมถึงอยากดัง อยากดังทำไมถึงอยากดัง โอ้ โอ้
<laughs>